สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันอังคารที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2568 กับดิฉัน วีราพรชมเชยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ที่ช่องทาง Facebook BoonNews YouTube ข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน zoom072.com และ www.dmc.tv พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่เราจะพาทุกท่านไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย บทที่ว่าเราลองนึกถึงภาพดูว่าเราทำบุญ แล้วบุญส่งผลให้เราไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ มันจะบันเทิงขนาดไหน จะน่าปิติและภาคภูมิใจขนาดไหน มาเกิดเป็นมนุษย์ แล้วจำลองสวรรค์มาอยู่บนเมืองมนุษย์ แล้วก็ได้ใช้สิ่งที่มีอยู่ ใช้ทรัพย์สมบัติ พวกพ้องบริวารต่างๆ สร้างบารมีกันต่อไป เป็นสิ่งที่น่าปลื้มปิติใจขนาดไหน องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามจัดโครงการอบรมโรงเรียนผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ซึ่งผู้เข้าร่วมอบรมได้ร่วมทำกิจกรรมที่วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีค่ะ เมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมา ผู้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 การฝึกอบรมตามหลักสูตรครั้งที่ 5 จำนวน 149 คน ซึ่งดำเนินการโดยองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ในการนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามได้เข้าเยี่ยมชม และทำกิจกรรมโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุ ณ วัดพระธรรมกาย โดยผู้เข้าร่วมโครงการได้ทำกิจกรรมสร้างสรรค์เชิงวิถีวัฒนธรรมชาวพุทธ อาทิ การฟังบรรยายธรรม โดยพระครูภาวนาสุธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เรื่องการฟังเทศน์ ทั้งนี้ท่านได้กล่าวบางช่วงบางตอนว่า ให้ทุกคนได้นึกถึงความตายอยู่เสมอ สิ่งเหล่านี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรึกระลึกนึกถึงเพื่อเตือนตัวเอง บอกตัวเองว่าอย่าประมาท อายุเฉลี่ยของคนเรา 75 ปี แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ทุกคน บางคนเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในท้องบ้าง บางคนเสียชีวิตก่อนพ่อแม่บ้าง ชีวิตนี้เป็นของน้อยไม่แน่ไม่นอน เราถือว่าโชคดีมากที่เกิดมาเป็นชาวพุทธ เรารู้ว่าสุขปัจจุบันเป็นอย่างไร และถ้าเราละโลกไปแล้ว เรามีวิธีการที่จะสร้างความสุขได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ในเบื้องต้น สิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจ ให้เราเข้าใจในคุณค่าของกายมนุษย์ของเรา กายมนุษย์มีความเหมาะต่อการสร้างบารมี กายมนุษย์เข้าสู่ศูนย์กลางกายได้ง่าย อยากฝากให้ทุกคนเป็นผู้ที่ไม่ประมาท เพราะความตายไม่มีนิมิตหมาย เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมตลอด รวมทั้งได้ฝากถึงทุกคนให้ปฏิบัติธรรมให้ได้ทุกวัน และเรื่องการรักษาศีล ทั้งนี้ผู้เข้าอบรมยังได้รับชมสื่อวิดีทัศน์ ภาพยนตร์สามมิติ อัศจรรย์วันข้ามภพ เป็นธรรมะสอนใจให้ข้อคิด และได้ศึกษาประวัติการก่อตั้งวัดพระธรรมกาย ชมห้องชีวประวัติและคำสอนคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย โดยมีอาจารย์ลือพงษ์ ลีละพนัง เป็นผู้บรรยายค่ะ
วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุเนี่ยไม่เหงา แล้วก็ได้ออกมาทำกิจกรรม แล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ในเหตุการณ์ปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้นะคะก็คือเราได้พานักเรียนผู้สูงอายุของเราเนี่ยมาเที่ยวชมวัดพระธรรมกายนะคะ เนื่องด้วยว่าในหลักสูตรของเราเนี่ยค่ะที่มีการเรียนการสอนทั้งหมด 12 ครั้งเนี่ยเรามีการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่องสมาธิ ฝึกสมาธิ ฝึกสติปัญญา แล้วก็การนำพระพุทธศาสนาเนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ เนื่องจากว่าผู้สูงอายุเนี่ยค่ะจะมีความเครียดความกดดันหรืออะไรต่างๆ ในแต่ละวันคืออารมณ์จะเปลี่ยนไปไม่เหมือนกันนะคะ เราก็เลยพามาเที่ยวชมที่วัดธรรมกาย เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ วัดธรรมกายเนี่ยเป็นวัดที่อยู่ในพื้นที่ตำบลคลองสามซึ่งชาวคลองสามบางท่านอาจจะไม่ได้มา ไม่มีโอกาสได้เข้ามา แต่ว่าพอมาเรียนกับเราเนี่ยค่ะ ก็จะมีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชม หรือบางท่านได้มีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ แต่ว่า ไม่ได้เข้ามาชมในส่วนที่เราพามาค่ะ ก็เลยเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่พามา แล้วก็หลักสูตรเนี้ยได้การตอบรับที่ดีจากรุ่นตั้งแต่รุ่นที่ 1 ถึงรุ่นที่ 4 คือเราพามาทั้งหมด 4 รุ่นแล้วค่ะ ที่พามาเที่ยวชมวัดค่ะ
วันนี้มาเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะคะ มาเรียนผู้สูงอายุค่ะ ได้มาปฏิบัติธรรม แล้วก็มีความรู้มากมายค่ะ ประวัติของคุณยายของหลวงปู่ ของหลวงพ่อธรรมชโยเรา มาแล้วประทับใจทุกอย่างค่ะ ตั้งแต่เดินเข้ามาในวัดเลยค่ะ ได้ความรู้เกี่ยวกับคุณยายค่ะ เพราะว่าคุณยายเป็นคนจนนะคะ เป็นคนท้องไร่ท้องนา คุณยายสร้างตรงนี้มาได้ก็ภูมิใจกับคุณยายค่ะ เพราะว่าเรา คนท้องไร่ท้องนานะคะ เราก็จะเอาของคุณยายไปปฏิบัติอะค่ะ จะตามรอยคุณยายทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณยายสอนมา คุณยายสอนให้เป็นคนให้มีระเบียบ ให้รู้จักความสะอาด ถ้าเราทำงานบ้านมันสะอาด เหมือนเรามาวัดอะค่ะ เรามาขัดเกลา จิตใจเรา ให้สะอาดจากข้างในออกมาข้างนอก เหมือนกับห้องน้ำนี่ค่ะ ห้องน้ำเราเข้าไปแล้วก็สะอาดนะคะ สะอาดทุกอย่างค่ะ เข้ามาในนี้ค่ะประทับใจทุกเรื่องค่ะ
วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย สนับสนุนการจัดกิจกรรม เนื่องในวันอพปร.ประจำปีพุทธศักราช 2568 จังหวัดปทุมธานีค่ะ เมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมา ณ หอประชุมอำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี นางสาวสุภีพรโมรา หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยนางสาวอภิสราเกตอิน นายอำเภอคลองหลวง รับมอบอาหารปรุงสุกใหม่ และขนมจำนวน 200 ชุด จากนายองค์อาจนธรรมนิธา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ผู้แทนวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย เพื่อให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรม เนื่องในวันอพปร.ประจำปีพุทธศักราช 2568 จังหวัดปทุมธานี โดยมีนายสมคิดจันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัย ฝ่ายพลเรือน จังหวัดปทุมธานี เป็นประธานเปิดกิจกรรม พร้อมมอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติอปพร.ดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2568 และศูนย์อปพร.ดีเด่น ระดับจังหวัด รวมถึงเยี่ยมชมบูธนิทรรศการให้ความรู้ในการป้องกันอุบัติเหตุจราจร และการแพทย์ฉุกเฉินที่นำมาจัดแสดงในงานด้วย ทั้งนี้ทุกวันที่ 22 มีนาคมของทุกปี ถือเป็นวันสำคัญของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน โดยศูนย์อปพร.กลางกำหนดให้เป็นวันอปพร.เพื่อยกย่องเชิดชูคุณงามความดีของอปพร.ที่ได้เสียสละอุทิศกำลังกาย กำลังใจ และความรู้ความสามารถที่มีเข้ามาช่วยเหลือสังคมภายใต้อุดมการณ์เมตตากล้าหาญ โดยมิได้หวังผลประโยชน์หรือสิ่งตอบแทนใดๆ จนเป็นที่ประจักษ์แก่สังคม ปัจจุบันอปพร.ถือเป็นพลังภาคประชาชนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการสนับสนุนผลักดันนโยบายของรัฐบาลไปสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ โดยผนึกกำลังกับส่วนราชการ ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นอดทนและเสียสละ เพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งเป็นการสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนได้อีกทางหนึ่งค่ะ ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้ว อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี จัดโครงการอุปสมบทธรรมทายาทประจำเดือนมีนาคมค่ะ โดยภายในงานนาคธรรมทายาทได้ประกอบพิธีกล่าวคำตัดปอยผม ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้ทำการตัดปอยผมให้แก่นาคธรรมทายาท ส่วนผู้ปกครองรวมทั้งคณะญาติมิตร และสาธุชนที่มาร่วมพิธี ก็ได้ร่วมกันตัดปอยผมให้กับบุตรหลาน และคนในครอบครัว บรรยากาศเป็นไปด้วยความปลาบปลื้มปิติ ซึ่งการตัดปอยผมและปลงผมนั้น เพื่อแสดงตนว่าเป็นผู้ปรารถนาพ้นจากเพศคฤหัสถ์เตรียมเข้าสู่ความเป็นเพศสมณะ เดินตามรอยพระบาทพระศาสดา และพระอริยสาวกทั้งหลาย จากนั้นนาคธรรมทายาทได้เปล่งวาจา กล่าวคำขอขมาผู้ปกครองจากใจอันบริสุทธิ์ ซึ่งต่างเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมา ทั้งที่ระลึกได้หรือระลึกไม่ได้ก็ตาม แต่เมื่อมาถึงวันนี้นาคธรรมทายาทก็ได้มีความตั้งใจขอขมาลาโทษต่อผู้ปกครอง คณะญาติและทุกท่านเพื่อตัดกระแสวิบากกรรมดังกล่าว และเพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่เพศสมณะ ก่อนที่คณะผู้ปกครองจะได้มอบผ้าไตรและบาตรแก่นาคธรรมทายาทเพื่อเป็นเครื่องอัฐบริขารในการดำรงตนในชีวิตสมณะค่ะ จากนั้นได้เดินทางไปประกอบพิธีอุปสมบท ณ วัดบ่อทอง จังหวัดปทุมธานี ในการนี้นาคธรรมทายาทพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพและผู้ปกครอง ก็ได้ร่วมพิธีเวียนประทักษิณรอบโบสถ์3รอบ ก่อนที่จะเข้าพิธีอุปสมบท ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยศักดิ์สิทธิ์และประกอบพิธีกรรมด้วยความศรัทธา โดยหลังจากเข้าพิธีอุปสมบทแล้ว พระภิกษุทุกรูปก็ได้รับการฝึกฝนอบรมตนเอง และเรียนรู้คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นพระภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยศีลาจารวัตรอันงดงามค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้การลงพื้นที่ชวนบวชสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย 5,000 รูป ประจำปีพุทธศักราช 2568 ยังคงคึกคักต่อเนื่องทั่วประเทศเลยล่ะค่ะ และในวันนี้ทีมข่าว BoonNews มีภาพบรรยากาศการทำหน้าที่ชวนบวชของจังหวัดชลบุรีและจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งทางทีมงานได้ลงพื้นที่ตามหมู่บ้านและโรงเรียนต่างๆ เพื่อนำข่าวโครงการดีๆ ไปประชาสัมพันธ์ให้น้องๆได้ทราบกันค่ะ โดยได้รับความสนใจจากน้องๆ เยาวชนชายเข้าร่วมโครงการกันเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ คณะสงฆ์จากธุดงคสถานชลบุรี พร้อมด้วยผู้นำบุญชวนบวชจังหวัดชลบุรี ได้ลงพื้นที่ตามโรงเรียน หมู่บ้าน และตลาดต่างๆ ในจังหวัดชลบุรี เพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนน้องๆเยาวชนชาย เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณร ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย 5,000 รูป ประจำปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากน้องๆเยาวชน และคณะผู้ปกครองเป็นอย่างมากซึ่งต่างก็ได้อนุญาตให้บุตรหลานสมัครเข้าร่วมโครงการ เพราะเชื่อมั่นว่าเมื่อบุตรหลานได้เข้าร่วมโครงการแล้ว จะได้สั่งสมบุญบารมีให้กับตนเองและครอบครัว รวมทั้งได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เรียนรู้คำสอนในพระพุทธศาสนา และฝึกสมาธิ เพิ่มสติสำหรับการเรียนและชีวิตประจำวันนอกจากนี้ยังจะได้รับการฝึกหัดขัดเกลานิสัย เพิ่มพูนคุณธรรมความดี เพราะการเข้าร่วมโครงการบรรพชาในครั้งนี้ จะเป็นการสร้างพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อมใหม่ให้กับเยาวชน หลังลาสิกขา จึงเป็นการปรับพฤติกรรมเด็กและเยาวชนไทย ให้เข้าสู่วิถีชีวิตที่ดีงาม เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ และเกิดพลังสืบสานพระพุทธศาสนาสืบต่อไปค่ะ ส่วนพระอาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรม พระพุทธมงคลแก้ว พร้อมด้วยผู้นำบุญชวนบวชจังหวัดชัยภูมิ ก็ได้ลงพื้นที่ตามโรงเรียนต่างๆในจังหวัดชัยภูมิ เพื่อเชิญชวนน้องๆนักเรียนชาย เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณร ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย 5,000 รูป ประจำปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งทีมงานทุกท่านต่างมีความตั้งใจที่จะนำข่าวโครงการดีๆนี้ไปประชาสัมพันธ์ให้น้องๆทั่วประเทศได้รับทราบข้อมูลอย่างทั่วถึง เพราะเมื่อเด็กๆได้เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรแล้ว จะเป็นการปลูกฝังศีลธรรมความดีในใจ ให้เด็กๆทุกคนรักบุญไม่ทำบาป ห่างไกลจากอบายมุขสิ่งเสพติด สิ่งไม่ดีทั้งหลาย มีความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ ครูอาจารย์ มีระเบียบวินัย เคารพ อดทน สะอาด สุภาพ ตรงเวลา สมาธิ เมื่อเติบโตขึ้น บุญย่อมนำทางสว่างให้เจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษได้จัดปฏิบัติธรรม 1 วันให้กับชาวท้องถิ่นในประเทศอังกฤษค่ะ ณ วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษได้จัดปฏิบัติธรรม1วันให้กับชาวท้องถิ่นในประเทศอังกฤษโดยมีกัลยาณมิตรดวงกมลธนุและคุณไซมอนมาโฮนีเป็นเจ้าภาพสนับสนุนโครงการนี้โดยในช่วงแรกชาวท้องถิ่นได้ร่วมกิจกรรมการเป่าฟองสบู่รวมทั้งกิจกรรมละลายพฤติกรรมและโยคะยืดเส้นทำให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านรู้สึกผ่อนคลายสบายและเป็นกันเองก่อนที่พระอาจารย์จะได้แนะนำการนั่งสมาธิพร้อมกับฝึกปฏิบัติทำสมาธิในช่วงสายช่วงบ่ายก่อนที่จะได้เริ่มนั่งสมาธิพระอาจารย์ได้นำเดินปฏิบัติธรรมหรือเดินจงกรมกำหนดใจไว้กับการก้าวเดินท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามของธรรมชาติจากนั้นพระอาจารย์ได้นำนั่งสมาธิในช่วงบ่าย ทั้งยังได้บรรยายธรรมะเรื่องของการปล่อยวางและการใช้ชีวิตที่มีความสุขก่อนที่จะได้ให้ชาวท้องถิ่นได้แบ่งปันประสบการณ์และความรู้สึกที่ดีในโครงการนี้ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นเสมือนหนึ่งญาติได้มาพบปะและร่วมทำกิจกรรมดีๆด้วยกันหลายท่านรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากในการนั่งสมาธิและอยากจะมาเข้าร่วมโครงการอีกปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสัปปายะ4คืออาหารบุคคลสถานที่และธรรมะที่ถึงพร้อมทำให้ทุกท่านได้ประสบการณ์ภายในที่ดีมีความสุขเรียกได้ว่าเป็นวันที่พิเศษมากสำหรับทุกคนส่วนพิธีกรรมสุดท้ายทุกท่านได้จุดเทียนรวมใจเป็นบรรยากาศที่สงบสวยงามสว่างไสวด้วยแสงเทียนที่จุดออกมาจากใจก่อนที่จะส่องแสงออกมาสู่ภายนอกค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และเปิดโรงเรียนสอนภาษาไทยให้กับชาวท้องถิ่นค่ะ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนาสุทธิวิเทศเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจอร์เจียท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์และสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรทิโมธีและกัลยาณมิตรกฤษณีมาชิ่งเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลส่วนคณะประธานก็ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ตามลำดับจากนั้นก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งทั้งยังได้น้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ต่อมาเวลา 12:30 น.เป็นกิจกรรม Small Group ซึ่งในวันนี้กัลยาณมิตรทันเลธิได้นำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรมรวมใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายก่อนจะได้เล่าปกิณกะธรรมให้ชาวท้องถิ่นได้รับฟังเพื่อเสริมสร้างกำลังใจในการปฏิบัติธรรมให้ดียิ่งขึ้นต่อไป และในภาคบ่ายคณะสงฆ์และสาธุชนก็ได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ทั้งยังได้รับฟังปกิณกธรรมจากพระมหานิรุตรัตนสุโภ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจในการสร้างบารมีกับหมู่คณะอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ในส่วนของโรงเรียนสอนภาษาไทยในสัปดาห์นี้ได้เปิดสอนในระดับกลาง ซึ่งมีกัลยาณมิตรทันเลธิทำหน้าที่เป็นคุณครูอาสาสอนภาษาไทยให้กับชาวท้องถิ่น โดยทุกท่านต่างก็ตั้งใจเรียนภาษาไทยเป็นอย่างมากค่ะ เช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกายปาล์มบีชประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายคิลานเภสัชค่ะ โดยพิธีกรรมเริ่มต้นด้วยท่านประธานสงฆ์คือพระกิตติศักดิ์ธรรมศักโก ได้นำบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชโดยประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรสมบูรณ์กัลยาณมิตรสัญชัยกัลยาณมิตรสันสนี นาคหนุนกัลยาณมิตรประเสริฐแสงทองและครอบครัวกัลยาณมิตรกิมเฮียงบวรธรรมจักรและครอบครัวกัลยาณมิตรภูนศรีด่านวนิชเพียสและครอบครัวส่วนกัลยาณมิตรอัครพักษ์กัลยาณมิตรตาลกัลยาณมิตรจัสมินกัลยาณมิตรเพิร์ลกัลยาณมิตรพอลีนกัลยาณมิตรทรานและครอบครัวนำกล่าวคำอธิษฐานจิตต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรประภาพรกัลยาณมิตรลอเลนคาดอรอนและครอบครัวกัลยาณมิตรอิสระพงษ์สามหมอและครอบครัวกัลยาณมิตรวันชัยกัลยาณมิตรสายใจกัลยาณมิตรสุภโชติกัลยาณมิตรอากิ กัลยาณมิตรพิรยานสุริยะชัยและครอบครัวทางด้านกัลยาณมิตรจามอนกัลยาณมิตรทิตารีกัลยาณมิตรปาลิดาพงปลื้มปิติชัยและครอบครัวนำกล่าวคำอธิษฐานจิตพร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีก็ได้นำสาธุชนร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมเพื่อสนับสนุนกองบุญเพื่องานพระพุทธศาสนาแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาเรื่องธรรมเป็นเหตุให้อายุยืน5ประการได้แก่ 1. ธรรมในสิ่งที่เป็นสัปปายะคือที่อยู่อาศัยอาหารบุคคลธรรมะเป็นที่สบายเอื้อต่อการประพฤติปฏิบัติธรรม 2. รู้จักประมาณในสิ่งที่เป็นสัปปายะคือรู้จักประมาณในการบริโภคปัจจัย 4 ใช้แต่พอดีเท่าที่จำเป็น 3. บริโภคสิ่งที่ย่อยง่าย คือรู้จักเลือกบริโภคอาหารให้เหมาะสมกับธาตุและสภาพร่างกาย เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ เคี้ยวให้ละเอียด ทานแต่พอดี และกินอย่างมีสติ 4. เป็นผู้ไม่ทุศีล หมั่นรักษาศีลอยู่เป็นนิจ ไม่หลงผิดในอบายมุข และ 5. คบมิตรแท้ คือมีกัลยาณมิตรที่ดีรอบตัว จะพาเราพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ และเป็นกุศล คิดดีพูดดีทำดีอยู่เสมอค่ะ ส่วนที่วัดภาวนาซานดิเอโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดปฏิบัติธรรมสำหรับชาวท้องถิ่น ณ ห้องสมุดมิชชั่นฮิลล์ค่ะ สำหรับการจัดปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ถือเป็นครั้งแรกที่ได้มาจัดปฏิบัติธรรม ณ หอสมุดแห่งนี้ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรม 9 ท่าน ในจำนวนนี้มีผู้จัดการห้องสมุด คือคุณสตีเฟน วิลเลอร์ ได้ร่วมปฏิบัติธรรมด้วย โดยได้รับความเมตตาจากพระปลัดอนุชิต ติขวีโร ได้แนะนำสมาธิเบื้องต้นให้กับผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรม โดยเน้นหลักสติกับสบาย และแนะนำให้รู้จักศูนย์กลางกาย จากนั้นเป็นการปฏิบัติธรรมสั้นๆ 15 นาที ซึ่งพระอาจารย์ก็ได้แนะนำการใช้บริกรรมนิมิต และบริกรรมภาวนา ให้กับผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะนั่งสมาธิร่วมกันอีกครั้ง เป็นเวลา 30 นาที ซึ่งทุกท่านนั่งได้นิ่งและสงบ เข้าถึงความสุขภายใน นอกจากนี้พระอาจารย์ก็ได้ตอบคำถามเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม ทั้งยังได้แนะนำการนำสมาธิไปใช้ในชีวิตประจำวัน และจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านต่างก็ประทับใจ รวมทั้งผู้จัดการของห้องสมุดก็ประทับใจมาก และยังแนะนำให้ทางวัดมาจัดปฏิบัติธรรมกับห้องสมุดในโอกาสต่อไปอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ BoonNews ก็มีท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ รวมไปถึงยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะ ว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป 10 กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่ 1 จังหวัดขอนแก่น อันดับที่ 2 จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่ 3 จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 4 จังหวัดหนองคาย อันดับที่ 5 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 6 จังหวัดเลย อันดับที่ 7 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่ 8 จังหวัดลำพูน อันดับที่ 9 จังหวัดแพร่ และอันดับที่ 10 จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่ 1 นครหลวง 10 อันดับที่ 2 นครหลวง 1 อันดับที่ 3 นครหลวง 6 อันดับที่ 4 นครหลวง 9 อันดับที่ 5 นครหลวง 16 อันดับที่ 6 นครหลวง 17 อันดับที่ 7 นครหลวง 11 อันดับที่ 8 นครหลวง 7 อันดับที่ 9 นครหลวง 12 และอันดับที่ 10 นครหลวง 3 ค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมใจกันสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเนื่องในวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 ตรงกับวันเสาร์ที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2568 ด้วยยอดสวด 7,277,818,181 จบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่ www.forbetterworld.com ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีทอดผ้าป่าสมทบ ถวายมหาสังฆทาน 40,000 กว่าวัดทั่วประเทศ วันคุ้มครองโลก 22 เมษายน พุทธศักราช 2568 ในวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ 6 เมษายนนี้ ตั้งแต่เวลา 13:30 น. ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัด หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีถวายมหาสังฆทาน 40,000 กว่าวัดทั่วประเทศ เพื่อกตัญญูบูชาหลวงพ่อธรรมชโย ในวาระอายุวัฒนมงคล 81 ปี ในวันคุ้มครองโลก วันอังคารที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2568 ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 หรือผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดค่ะ ขอเชิญน้องๆนักเรียนชายสมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย 5,000 รูป ประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยจะอบรมระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 เมษายน พุทธศักราช 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311234 ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านสมัครเรียนพระอภิธรรมศึกษา โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 โดยในวันอาทิตย์ต้นเดือนสามารถสมัครได้ที่บริเวณเสา O26 ถึง O27 สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 085-352-2014 ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารงานบุญที่เราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า โกธาภิภูโต ปุริโส ผู้ถูกความโกรธครอบงำ ย่อมถึงความเสื่อมทรัพย์ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันวีราพรชมเชยและทีมข่าว BoonNews ต้องขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ